สำหรับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับ สำหรับวันที่เจ็ด time frame ตอนนี้อยู่ในอยู่หน้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรง time frame อ่าสี่ชั่วโมงโทษครับ ตรง time frame สี่ชั่วโมง ซึ่ง ใน time frame day ก็เป็น ขาลงเช่นกันนะครับ เป็นเป็น bearish เหมือนกัน ดังนั้น ของ เอ ยู ดี ยู เอส ดี เนี่ยจะเทรดง่ายกว่า ก็คือไม่ได้สวน time frame ใหญ่ หรือว่า time frame ใหญ่มันไม่ได้ขัดแย้งกันเองนะครับ มันมันสอดคล้องกันอยู่แล้ว แล้วก็มีการ ทำ lower low ได้ด้วยนะครับ ก็คือกด กด low กดราคาได้ต่ำกว่าณจุดนี้ ณจุดนี้ได้นะครับ ดังนั้น ดังนั้นเขายืนยันที่จะเป็นขาลงอยู่แล้ว แต่ว่าณราคาตรงนี้ครับ มันมาติดแนว มาติดแนวของ day อยู่ ซึ่ง ในทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะต้องโยกกลับมาก่อนหน้า CHoCH ตรงนี้ครับ โยกกลับมาตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวราคานี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคานะครับ ตรงนี้ให้ให้ระวัง sell limit เลยนะครับ sell limit sell limit ตำแหน่งนี้ก็คือผมคิดว่าราคามันจะโยกกลับมานี่ เพื่อสร้างสร้างแรงใหม่ หรือไกลสุดไม่ใช่ไกลสุดละระวัง sell limit ตำแหน่งนี้ sell ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ sell ตำแหน่งนี้เผื่อไว้เลย นะครับ กันเหนียวกันเหนียวนะครับ โยกอาจจะโยกมานี่ โยกมานี่ แต่ว่าเป้าเดียวกัน เป้าของเขาอาจจะทำได้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือมา ที พี ณตำแหน่ง demand นี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกสองแปด นะครับ ศูนย์จุดหกสองแปด อี ยู เทรดง่ายครับ ตัวนี้ไปดูใน time frame เล็ก ก็เดี๋ยวเราดูว่าณตำแหน่งตรงเนี้ย เมื่อมันวิ่งกลับมาณโซนเนี้ยครับณโซนใต้ราคาเนี้ยแถวๆเนี้ย มันจะต้องมีการทำ pattern ฟึบฟึบกดลงกดลงให้ได้นะครับ โซนเนี้ยเราจึงจะเข้า sell นะครับถ้าถ้าถ้าไม่ได้วาง sell limit นะครับ มันจะต้องตัด ตัด CHoCH ตัดหรือว่าเบรกโครงสร้างของขาลงลงมาด้วย เพราะว่าราคามันต้องวิ่งเป็นขาขึ้นก่อนนะครับ ยกเป็นขาขึ้นขึ้นไปก่อน แล้วก็โยกกลับ นะครับ นี่คือ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ครับ